วี e ทคฟิสเน็ตเครื่องออกกำลังกายตามสไตล์ของคุณโอ้ข oh, oh. ี้เกียจจังเลยเอา้าสวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับเราอีกเช่นเคยครับวีเทคฟิสเน็ตเครื mm. ่องออกกำลังกายตามสไตล์ของคุณแต่วันนี้อากาศมันดีครับไม่อยากออกกําลังกายเลยใจก็อยากจะนั่งสบายๆดูซีนยาวๆอีกใจก็อยากออกกําลังกายมีไมห้ฮะที่นั่งเฉยๆแล้วไปการออกกําลังกายไปด้วยเผาผายไปด้วยเห็นผลเหมือนกันคุณกําลังคิดเหมือนผมใช่ไหม แต่มีครับนี่เลยจักรยานเอ็นปั่นเวลเอ็ well R, ฮันแน่จะสบายจริงอย่างที่เขาว่าไหมเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูครับมานั่งกันเลยครับเริ่มต้นจักรยานเอ็นปั่นเวลเอ็ well R, ครับโอ้โหว,ว้าวสิ่งแรกที่ทำให้ผมไม่สามารถละสายตากับเวลเอ็ได้ก็คือดีไซน์รูปร่างออกแบบได้สวยล้ำสมัยมากๆครับ ดูสิครับขวาข้อบร้อยังใส่ใจทุกรายละเอียดเลยครับเป็นแบบที่ดี oh. แม่ไม่ใช่เครื่องออกกำลังกายอีกแล้วนะครับเหมือนเป็นเฟอร์นิเจอร์งามๆไว้ตั้งโชว์ในบ้านก็ยังได้เลยนะครับดีไซน์สวยยังไม่พอใหญ่แข็งแรงดูทนทานมากๆการใช้งานจะเป็นอย่างไรต้องลองดูครับโอ้โห oh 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 oh. ดูครับขนาดแป้นปั่นของเรานะฮะ ยังรองรับสรีระของเท้าได้อย่างดีขนาดใหญ่กำลังดีมีสายรัดที่รัดกระชับพอดีปรับระดับได้ผมแค่สอดเท้าเข้าไปเ็ใช้ได้เลยไม่ต้องก้มใส่นะฮะให้เมื่อยต่อไปเอาละครับพอใส่แล้วโอ้โหตัวเบาถือว่าโดดเด่นเลยครับคุณผู้ชมครับตัวเบานี่ฮะขนาดใหญ่รองรับสรีละได้พอดีเลยครับผมเชื่อว่าไม่ว่าคุณจะมีโครงสร้างทรวงล่างเป็นยังไงเนี่ยคุณก็นั่งสบายแน่นอน แค่นั่งยังไม่พอครับพิงก็ได้อ่ะ <c oughs> นี่แหละเขาเรียกว่าเอนปั่นจริงๆคือตัวพนักพิงเ่ยโดดเด่นมากเลยนะครับรู้สึกว่าเขาจะออกแบบเนี่ยเพื่อลองรับสริละของร่างกายลองรับกระดูกสันหลังพอดีเป๊ะเลยนะครับนั่งสบายไม่ปวดเมื่อย และที่สําคัญ concern, ใครท so so ี่มีปัญหาเรื่องกระดูกสันหลังปวดหลังเกิดอุบัติเหตุมาไม่สามารถทํางานหนักได้นะครับหรือออกกําลังกายหนักได้ตัวนี้สามารถช่วยคุณได้ครับใครมีปัญหาเหล่านี้สามารถออกกําลังกายด้วยเครื่องนี้ได้ไม่ต้องทนปวดหลังอีกต่อไประบบพนักพิงของเขาเนี่ยเป็นระบบแบบเส้นใยระบายอากาศครับพิงสบายยังไม่พอระบายอากาศได้ดีด้วยป้องกันเหงื่อเกิดขึ้นจากหลังครับผื่นไม่ขึ้นหลังิวไม่ขึ้นหลังอีกแล้วครับนั่งสบายไม่เหนียวเหนอะหนะครับ ซึ่งเราจะเห็นพนักพิงแบบนี้นะครับตามเก้าอี้ที่มีมูลค่าหลัก5,000ถึง10,000บาทขึ้นไปเขาจัดมาให้สบายแบบคุณสองให้เราออกกำลังกายได้สบายตามทีม่ต้องการจริงๆครับให้จะปรับระดับปรับได้อ๋อไปต้องลงครับนั่งแบบนี้จับนโยกและกดลงครับดับนตัวเห็นไหมครับ <laughs> สบายครับนั่งจริงๆด้วยไม่ต้องทําอะไรครับดูการทํางานของเขาแล้วบอกเลยว่ามีอะไรมากกว่าที่คุณคิดครับ เรามาดูฟังก์ชันจักรยานเอ็นปั่นเวลส์เอกันดีกว่าครับมีพาเวอร์เนเซอร์ด้านข้างมาพร้อมอย่างดีนะครับตรวจเช็คได้อย่างแม่นยำแทนจับจับได้หลายลักษณะครับและยังสามารถปรับระดับความหนักเบาได้ถึง14ระดับด้วยกันหน้าจอเป็นหน้าจอ L C D ครับมีแท่นวางสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตสำหรับดูหนังฟังเพลงได้อย่างสบายครับตัวปั่นนะครับผมปั่นได้อย่างนุ่มนวลน,นะครับและแข็งแรงทนทานด้วยสายพานอย่างดีครับ แล้วความพิเศษของโครงสร้างของเขาครับยังมีตัวล็อกพิเศษครับที่ล็อกโครงสร้างป้องกันการโครงการขยับเวลาเราปั่นด้วยครับดังน,น,นั้นขณะที่คุณปั่นเนี่ยจะสัมผัสได้ถึงความนุ่มนวลสบายทุการ่คลขึ้นไหวจริงๆครับและนี่คือการออกกำลังกายที่สบายที่สุดแล้วในพศนี้ถ้าตัวนี้ไม่สบายแล้วผมว่านอนอยู่บ้านเฉยๆดีกว่านะครับ แน่นอนครับผมเครื่องออกกำลังกายชิ้นนี้ครับจักรยานเอ็นป่านเวลเอชอาร์เนี่ยจะทําให้คุณรักในการออกกำลังกายทุกวันไม่ใช่ว่าวันหลังเท่านั้นที่คุณอยากจะออกกำลังกายเอาเป็นว่าคนมีเอาไว้แล้วกันนะครับตอบโจทย์ความต้องการของคนยุคใหม่ได้อย่างแน่นอนครับแต่ถ้าคุณรักในการออกกําลังกายจริงๆอย่าลืมครับ VTEC คฟิส n e s เครื่องออกกําลังกายตามสไตล์ของคุณครับ VTEC คฟิส n e s Business, เครื่องออกกําลังกายตามสไตล์ของคุณ